สวัสดีค่ะ เจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ มาจ้าพี่น้องขา วันนี้ชวนมากิน แจ่วปลาร้าปลาทู ก็มีผักหลากหลายนะคะ มีแต่สมุนไพรนะคะพี่น้องขา ก็มีใบหูเสือนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดอ่อนนะคะพี่น้องขา กระเจี๊ยบต้ม แล้วก็หน่อไม้ต้ม บวบต้มค่ะพี่น้องขา อันนี้คือ <coughs> แจ่วปลาร้าค่ะพี่น้อง มาค่ะ แจ่วปลาร้าจ้ะพี่น้อง ว้าว ปลาทูตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน่อไม้ต้ม ต้มเอง มาค่ะ โอ้ย อร่อยพี่น้องค่ะ ของโปรด ใบมะกรูดอ่อน มาค่ะ กระเจี๊ยบนี่ก็แก่แล้ว ดูสิ หนาม หนามอ่อน นี่ บวบ มันก็แก่แล้วก็กิน อยากกินแบบ กินแบบอะไรนะ เม็ดมัน เมล็ดมัน อร่อยมาก อร่อย โอ้ เขือ อร่อย หอม เนาะ ติดปากเนาะ แปลก <laughs> เจี๊ยบ อร่อย กระเจี๊ยบเลย อ่อน อร่อยมาก ยอดเลย รวม อันนู้นหน่อย อันนี้หน่อย อร่อยเนาะ คลุกข้าวเลย ผัก บวบ หวานมาก โอ้ มืด ใหม่แล้ว ฝนจะตก มืดมาแล้ว มืดเร็วมาก